ข่าวนี้เรียกว่าอุ่นใจได้พอสมควรเลย เพราะล่าสุดมีรายงานว่าอาร์เซน่อลได้เริ่มต้นเจรจาสัญญาใหม่กับโธมัส ปาร์เตย์แล้วเรียบร้อย ตามรายงานจากสกายสปอร์ตและ The Athletic สองสื่อใหญ่ของอังกฤษระบุว่าอาร์เซน่อลได้เปิดโต๊ะเจรจาเรื่องสัญญาใหม่กับโธมัส ปาร์เตย์กองกลางตัวรับคนสำคัญแล้ว โดยปาร์เตย์ในวัย สามสิบเอ็ด ปีกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้และเจ้าตัวเองก็มีความต้องการที่จะอยู่กับทีมต่อไปภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า ในสัญญาใหม่นั้นคาดว่าอาจเป็นแบบ สอง ปีเต็มหรือ หนึ่ง ปีบวกออปชั่นต่อเพิ่มอีก หนึ่ง ปีขึ้นอยู่กับการเจรจา ซีซั่นนี้ปาเตลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัด ถือเป็นหัวใจสำคัญของแดนกลางทีมปืนใหญ่อย่างแท้จริง ปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าสูงเป็นลำดับต้นๆของทีม และถึงแม้จะมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในสเปนและซาอุ แต่ดูเหมือนว่าตัวนักเตะเองจะยังอยากฝากอนาคตไว้ที่เอมิเรตส์สเตเดียม แฟนปืนใหญ่คิดว่ายังควรต่อสัญญากับปาเตอยู่ไหม หรือควรหาตัวแทนใหม่มาเสริมแดนกลาง แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ